คือตอนนี้เราแบกกับหลังหักเลย
โอ้โห
คือแบบ
พูดพูดไปก็ขำไปนะแต่เนาะ
ไม่ไม่เข้าใจพวกเราทำไมพวกเราแบกกันไม่ได้อะครับ วันนี้เราจะมา เล่น invoker โชว์กันคือก็จะบอกว่าเล่นเก่งมาก ถ้า โอ จี ต้องการตัวผมเนี่ย ทักมาได้เลยนะ เตะรอบสารทิ้งไว้ โอเค ไปกันเลย
เฮ้ยเอาได้นะเอาได้นะเอาได้นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เสียวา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 
เอาไหมอะ เอาไหมอะ เอาเลยสตาร์ตี
ไม่ได้เสียวาไม่ได้เสียวา
ตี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 เอ้ยเอ้ยมันหนีไปไหนอ
โอ้โอ้เก่งมาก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 
ี โอ้เก่งมาก เก่งมากสตาร์
แทนเตอร์ไปกลางแทนเตอร์แทนแทนเตอร์ไปแทนเตอร์ไป
แต่แต่ทำไมทำไมมันแรงอย่างเงี้ยสตาร์ทำไมมันแรง
รู้ไหมทำไมตังเพราะเรามีโค้ชดีไง
เฮ้ยถูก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 ต้องสตาร์ถูกต้อง
นี่ประจบโค้ชสักนิดนึง
ไปสตาร์สตาร์หลังหลังหลังสตาร์สตาร์สู้สตาร์สู้สตาร์สู้กดอะไรคตี้สู้เลยสู้ดิ นี่เราล็อกให้แล้วล็อกให้แล้ว
ดูด้วย ดูด้วยดูด้วยนะ
กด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 สตาร์กดบัฟดิสตาร์กดบัฟดิ
กดแล้วกดแล้วอ๋อ
สตาร์สตาร์สตาร์ตรงนี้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 สตาร์ตรงนี้สตาร์เออ
เฮ้ยเฮ้ยเก่งเก่งมากเก่งมาก ไม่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 เก่งขนาดนี้มาก่อนโอ้โหแบบเชี่ยเราเก่งมากเลย invoker invoker โอ้โหเชี่ย เฮ้ย ที ไอ แชมเปี้ยนเหรอ นี่เหรอเส้นทางสู่ ที ไอ แชมเปี้ยน นี่แหละนี่แหละนี่ เราสมัครได้แล้วเราสมัครได้แล้วสมัครได้แล้ว
โอเค โอเคโอเคโอเค
โอ้เชี่ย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 
สตาร์สตาร์ไปเลยสตาร์ไปเลยสตาร์ไปเลยสตาร์สู้
อ้าวทำไม ทำทำไมเราคือทำไมเราแอบวอทำไมเราแอบวอ
สตาร์สู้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 
โอเคกูแตกไอ้เหี้ย
เกมมาแล้ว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 มา
สตาร์สู้แล้วสตาร์เอาเลย combo combo เอาสตาร์ทำอะไรเนี่ยไม่ทำอะไรสตาร์
สตาร์สตาร์น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งสตาร์
สตาร์
แล้วแล้ว
สตาร์น้ำแข็งอะ
เราจำผิดเราจำผิด
เฮ้ย สตาร์ทำอะไรสตาร์ทำอะไร
อ๋อ อ๋อ
โอเคโอเคอยู่ดีก็แพ้ไฟว่ะเหี้ยเราเนี่ย
ผิดพลาดนิดหน่อยนิดนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย จำผิดนิดเดียวเองจำผิดนิดเดียวจริงวะจริงวะจริงวะ
ขี้เกียจอธิบาย
เออ
สตาร์สตาร์เอาเลยสตาร์เอาเลยสตาร์เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในในนี่ก็ได้นะในเอาในอาราคิตี้แล้วก็ไม่ต้องตัด stun ก็ได้นะในเอาแบบล่องหนไปอ่ะสตาร์มา warp มาดิ ก็บอกให้ warp มาไงก็บอกให้ warp มาไง
อ้าวจังเราไม่ได้ combo กัน
เอาสตาร์สตาร์สตาร์ในไกลมากเลยสตาร์
เรา
จังหวะไปนิดนึงนะสตาร์นะ
เรานึกว่านายจะ เราไม่รู้ว่านายจะนั่นตรงนั้น
ไม่แต่แต่แต่มันก็ไม่โดนอยู่ดีนะสตาร์จริง
โดนโดนโดนเมื่อกี้มันโดนมันโดนมันโดนพอดีเป๊ะเลยเมื่อกี้
อ๋อโดนโดน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคแบบล่องหนไป
คือมันมันเขา
เขาวางแผนหมดแล้ว
เป๊ะเลย
ควรได้ได้หมดแล้วทุกอย่างแบบมันมันแบบ
ต่างเรา
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โอเค Santa หนี หนีอยู่เนี่ย โอ้ โอ้โอ้ Santa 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 Santa
หายตัวหายหายตัวละหายตัวละ
Santa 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 Santa
มันมันจะมันจะเอาเราคนแรกเลยมันจะเอามันจะเอาเราก่อนอะ
เนี่ยเนี่ยนี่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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว Santa ไม่ไหวแล้วเอาไหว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 เอาไหวเอาไหว
ไหวทำไมไม่ไหวอะ นี่ นี่แหละใครโดนอะบนอะ
เฮ้ย ถ้าทำไมทำไมถึงอย่างเงี้ยทำไมถึงอย่างเงี้ยเราตีไม่เข้าเลย Santa
มันมีสามมันมีสามสิบสตริง โอ้
อะไรนะ
มีนั่นอะ มันจะออกมันจะมัน
ไอเกาะไอคาเคนเชลคาเคนเชล
มันจะมีมันจะออกโอโอเวอร์เวมบิงนะ
อาราเวต อาราเวต Santa ลาเวตเรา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 หมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโห Santa ตีแรงมากไอ้ Santa ตีแรงมาก
มันเจอมันเจอมันได้เจอมันได้เจอมันได้เจอ แล้วจะได้รู้ว่าใครของจริงเราแค่นี้
น่าออกเดโซต่อเลยได้ปะ
ได้ได้ได้
ออกเดโซต่อเลย
ด้านล่างได้เนี่ย
นี่ไง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าหรือว่า บี เค บี ต่อเลยก็ได้นะเราไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าดักคีดีเออเออไม่เข้าไม่เข้า
เคยเห็นป้อมติดพิษเปล่าอ่ะ Santa เคยเห็นป้อมติดพิษพิษปะ
ไม่เป็นไร หนูก็ตี
เฮ้ย อ้าวดันบาแลกกับเทสองอ่ะใครได้เก่งก่อนอ่ะใครใครได้เก่งก่อนอ่ะ
เออใครรู้จักแรดไหมรู้จักหนูสกปรกไหม รู้จักหนูสกปรกไหมตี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 ทุกคนตีตีตี
ลิกกี้มันจะดันเก่งไหนเทียวว่าลิกกี้อะฮะ
เออมันดันเก่งแค่ไหนกันเชียวเออมันก็เก่งกันตา
อืม
เอ้ยโดนหนูตีโดนหนูตีหน่อยไหมโดนหนูตีหน่อยไหม
เราปิดบ้านได้นะเราปิดบ้านได้เลยเนี่ย
เออเราชนะเราชนะได้เลยนะ Santa ใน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  ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ด้วย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วกดให้เราก็ได้ Santa
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยนะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างอะไรอย่างอะไรเออเออ
โอ้อย่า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 
เออ เออแปลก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  Santa เอ้ย
โอ้ย
สุดยอด
เชี่ย
อย่างรู้มาก
มีเซนทรี
ไม่มีมีกูตายแล้วมีกู
ไม่มี
โอ
นี่โอ้โหโปรไฟเยอร์ขนาดไหนถามนี้แหละฮะ
้ยเหี้ย
โอ้โหเก่งขนาดนี้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบป้อมจบป้อมแปะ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 เออหายตัว
จุบป้อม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  โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยกันบ้านกันบ้านไม่อยู่กันบ้านไม่อยู่เอ้ย
สไนก่อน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 
จบบ้าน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 
อ๋อ จี จี easy
เฮ้ย easy ด้วยเหรอ
easy ด้วยโอ้โหเก่งขนาดไหนดูดูด้วยตอนเนี้ย
พี่เหรอ เก่งมากอะ Santa